เราจะไปให้อาหารสมเสร็จกันนี่เราก็จะซื้อพวกกวางตุ้งก็จะเป็นกวางตุ้งแหละ มามาเลย สมเสร็จมันร้องไงวะ
สมเสร็จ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 ถ้าสีดำล้วนจะเป็นสมไม่เสร็จสมไม่เสร็จสมไม่เสร็จแล้วหมูล่ะ
สมเสร็จ ไม่เสร็จไม่เสร็จ มีคนมาเห็นก่อนไม่เสร็จเลย งงงงอะไรงงต้องไปถามเจ๋งเจ๋งแบบคือเจ๋งมันมันจะรู้เรื่องเจ๋งตากล้องของเราอ่ะจะรู้เรื่องสมเสร็จเป็นอย่างดีเพลงประจำสมเสร็จร้องไง
สมเสร็จเออ <laughs> อะไรมึงส่งอะไรมาวะเนี่ยระยะเวลาในการดำน้ำของสมเสร็จนะครับได้ถึงแปดชั่วโมงเลยทีเดียวนะ
ตัวลายพลอยพลอย
อ่า
ครับ
ไอ้สมเสร็จที่มันทำกาแฟใช่ไหมวะใช่ไหม
อันนั้นชะมด
เออนั่นจะหมด เราจะ
ให้ก่อนเราก็เดี๋ยวค่อย
ให้อาหารส่วนค่าที่จะให้อาหารน้องเขานะเขาบอกแล้วแต่เราเลยคือวัดใจอ่ะเราจะให้เท่าไหร่ ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเรามาเชียร์มาชิงชัย เราสามารถโยนไปไกลๆได้ไหม
ได้ครับผม
ได้โยนได้ขออนุญาตเลยนะอย่ามาดราม่านะไปนะเอา กินไป เออ อิ่มอันนี้ก็เก็บไว้ใส่กระเป๋าไปผัด เป็นกวางตุ้งผัดน้ำมันหอยตั้งแต่ออโต้ได้ขนมที่เซเว่นไป ออโต้ก็ไม่แวะกลับมาหาเราอีกเลย เป็นบ้านของยีราฟ กำลังสร้างให้ยีราฟอยู่อืมแต่ว่ายีราฟตอนนี้ไม่อยู่ไม่รู้ว่าไปไหนแต่เราก็จะเห็นนู่นแหละเห็นป้ายยีราฟเห็นห้องน้ำยีราฟแต่เราไม่เห็นตัวยีราฟเลย นี่ไงนี่ไง เห็นไหม เฮ้ยมันมีเมื่อกี้เนี่ยเห็นเดี๋ยวพาไปดู เฮ้ย เนี่ยมันเห็นจริงๆมันอยู่ในบ้าน เห็นแค่หัวมันอะนู่นน่ะ นู่นไง ยีราฟเห็นไหมเห็นยีราฟไหมเร็วๆนี้มันน่าจะทำแบบให้คนแบบไปนั่งบนรถบัสเราจะได้อยู่กับยีราฟแบบใกล้ชิดละยีราฟมันจะแบบโผล่หัวออกมาในรถบัสเลยอะ แรด เราเป็นแรด
พาหมูมาเยี่ยมญาติครับ
นี่เลยเยี่ยมญาติเราเอง สะดุ้งเลยเวลาคนอื่นเรียก แรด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 มีแพนด้านะแต่ว่ามันมันไม่อยู่อ่ะ เออมันน่าจะแบบมันพักแหละกักตัวตอนนี้เรามาถึงอาณาจักรผู้ล่านะก็จะมีนี่เลยเป็นสิงโตสิงโตทะเลที่นี่ก็จะมีสิงโตทะเลมีสิงโตขาวตัวผู้ตัวเมียนี่ก็จะเป็นลวดไฟฟ้า มันเป็นลวดไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนลองจับดิมันเป็นยังไง
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงๆมันเป็นลวดไฟฟ้า
บ้า มาลองไง
กบ
อบอบ
สิงโตล่ะ
ปล่อยตัวฉันไปฉันก็รู้ฉัน
คนละสิงโต
ไม่มีใครห้ามด้วย นี่ก็จะเป็นนี่สิงโตตัวผู้ตัวเมียตัวที่มีแผงคอคือตัวผู้นะสิงโตสอนใจมันเป็นคติ ตัวเมียมักจะอยู่หัวตัวผู้เสมอ ที่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนบ่อยมากเปลี่ยนคนให้อาหารสัตว์ คนให้อาหารสัตว์หายไปไหนวะเขาก็จะเปลี่ยนบ่อยนะ จูดี้ไม่ใช่จูดี้นี่มันอะไรจูดี้
หมูครับแล้วเสือร้องยังไงครับ
เสือร้องสิบแปดฝนสิบแปดนางเรื่องราวไม่มีไว้วันเป็นเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป นี่จบสวยงามลิขสิทธิ์โดนสองเพลงทีเดียวเป็นไงล่ะ ก็ฝากถึงสวนสัตว์นะครับเวลาจะเอาสัตว์มาโชว์ให้เลือกสัตว์ที่กล้าแสดงออกนะเพราะน้องแบบเอาสัตว์แต่น้องขี้อายมาน้องก็จะหลบ เราก็จะเห็นแค่หางน้องตูดน้องเนี่ย นี่เป็นเสือจากัวไปดูนี่อันนี้เห็นชัดว่ะเสือจากัวกล้าแสดงออกไปดูเสือ เฮ้ยน้องเยี่ยวเหมือนหมาเลยว่ะ เหตุผลที่ผมใส่ชุดยามมานะก็เพื่อเล็งถึงคนที่ทำงานประจำออกมาเที่ยวแทนพวกคุณ นี่ไงก็คือห้ามเคาะกระจกเลย เหตุผลที่ห้ามเคาะกระจกอ่ะ คือเคาะปุ๊บเนี่ยเสือมันตื่น ผมพูดอะไรไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะตลกตลอดเวลาเรียบร้อยแล้วนะนี่ก็จะมีเสียงได้ยินเสียงที่เป็นเสียงคอปเตอร์ แล้วเราก็จะไปล้างมือกินข้าวเราจะออกไปกินข้าวข้างนอก อ่ะล้างมือหน่อยสิล้างมือ พอแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำพันล้านติดกับสวนสัตว์เลยอร่อยอร่อยมากร้านเนี้ยคือเคยมากิน บรรยากาศก็ใช้ได้อาหารก็ใช้ได้ชอบชอบชอบไหมโต้ชอบไหม
ตอบ
เจอ เราเกิดยัง ไปไปดูเลย
วันนู้
ไปดูนู้นเราต้องใส่หน้ากากไหม
แม่
ไม่ต้องใส่เหรอเราก็ห่างๆคนละกันโอเคไหม
บาตด
ฮะ
บาตด
ปลาทอด ไม่ <laughs> ใช่ปลาทอดปลาเลี้ยง
ตด บาตด
อ๋อปลากระโดดชอบปลาไหม
บาจุม
จุ๋มอ๋อจะจุ๋มเอานิ้วจุ่มอย่างนี้เหรอ ไม่ได้
บาจันนี่นะ
เออปลากัดเลยนะบอกดิอย่าเอามือ
เอา
ลงนะ
ของอะ
ปลากัดมือ
อะไรมือ อ๋อ
ไอ้กับมันก็ กินข้าว